อะไรจะอวดด้วย
ฮะไหนอะ
วันนี้หนูมีอะไรจะอวดด้วย
อะไรอะ
นี่ไง บ้านไงบอส บ้านที่ทำจากจากแอปดอกที่แบบที่น้ำหวานมาจากคนตกงานแล้วแบบว่าอยู่ห้องเช่าตอนนี้ได้อยู่บ้านใหม่แล้วค่ะ
บ้านใหม่แล้วเหรอเยสเค
ใช่เดี๋ยวให้ดูนะอยากอวด
มึงอันนี้ตอนนี้มึง
อยากอวดอะบอสเพื่อนจะว่าหนูไหมเนี่ย อันนี้คือโต๊ะทำงาน
ใช่ เหรอเดี๋ยวดูซิอันนี้มึงมึงจะลงทุนไปเท่ามึงมึงสร้างไปเท่าไหร่บ้าน กี่ล้านเนี่ย
ก็ประมาณเก้าแสนกว่าแล้วค่ะ
กี่แสน เหรอแล้วมึงได้จากดอกฤทธิ์ไปเท่าไหร่
และตอนนี้หนึ่งจุดสองล้านกว่าๆแล้วค่ะ
มึงเอาไปทำบ้านหมดเลยเหรอโอ้โหอีมึงนะอ่ะต่อไป
ก็เนี่ยค่ะนี่ก็ ก็คือดีใจอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าน้ำหวานก็มาจากคนตกงาน เป็นหนี้ชีวิตพังเนี่ยค่ะ มาอยู่ดรอปลิสป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บก็ได้มีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ
อือฮึ โอ้ดีใจด้วยนะบ้านหลังแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหรอ
ก็เนี่ยค่ะบอส
เออ ดีใจด้วยมึงที่มีบ้านแล้วพ่อแม่มึงภูมิใจไหมนี่
ก็ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าหนูอยู่ห้องเช่ามาสิบสี่ปีแล้วค่ะ
อันนี้คือมึงบ้านมึงหรือว่าเขามาอยู่ด้วยหรือว่าไง
อะไรนะคะ
อันนี้เขามาอยู่ด้วยหรือว่าอยู่เฉพาะเองอย่างเดียว
หนูอยู่เฉพาะหนูอย่างเดียวค่ะ
อ๋อโอเคโอเคนะโอ้ย
ก็คือแยกกับพ่อกับแม่ตอนเนี้ยนะคะ
ดีใจด้วยนะ ก็ไม่เคยขายของไม่เคยทำธุรกิจเป็นไงมึงอยู่ที่นี่มากี่ปีละกี่เดือน
หนูอยู่กับดอบลิสมาตอนเนี้ยค่ะ เดือนที่แปดค่ะ
มึงโอเคขึ้นไหมสำหรับชีวิตมึงตอนนี้
โอเคมากๆเลยค่ะ โอเคจะหนูได้ออกจากงานประจำแล้วก็ได้ก็มีทองกับเขาเนี่ยแหละแล้วก็ที่สำคัญเลยได้มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะที่อยู่ห้องเช่ามาสี่ปีอะไม่เคย
อือฮึ
ไม่เคยได้มีโอกาสแบบนี้นะคะตอนที่ทำงานประจำคือไม่เคยฝันไม่เคยกล้าที่จะฝันที่จะอะไรเลยค่ะ
โอเคมีอะไรอยากจะให้คำแนะนำเพื่อนๆไหมสำหรับคนที่ กำลังทงกำลังท้อเหมือนมึงมึงก็ทำงานประจำมานานนี่นะสั้นๆ
ใช่ค่ะน้ำหวานทำงานประจำมาสิบสี่ปี ที่นี่นะคะ ถ้ามาเจอโอกาสแล้วเพื่อนๆลงมือทำเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ลงมือทำโอกาสมันก็จะหลุดลอยไป เหมือนกับน้ำหวานนะคะ น้ำหวานรู้จักกับดอกฤทธิ์มาเนี่ยหนึ่งปี แล้วน้ำหวานไม่ทำปล่อยให้โอกาสค่ะ มันเป็นของคนอื่นอยู่อย่างนั้นอ่ะปีหนึ่งที่ไม่ทำเพราะว่ากลัวก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะ แบบว่าไม่อยากให้เพื่อนๆคิดเยอะ หรือแบบกังวลว่านู่นนี่นั่นทำไม่ได้ เพียงแค่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆทำได้ แล้วก็ที่เนี่ยมี support ทุกอย่างแล้วยังไงก็ทำได้แน่นอนค่ะ